ครับสวัสดีครับโต้งสรัญครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแนะนำรถเจ้า Hurácan Super Trofeo นะครับผม วันนี้คันนี้เป็นคันล่าสุดของคุณกี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก เลยนะครับผม จริงๆกับ สองพันสิบหก กับ สองพันสิบห้า คันข้างหลังเนี่ยก็สเปคไม่ได้แตกต่างกันนะครับผม มีอัปเกรดพวกสวิตช์ข้างในนิดหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันครับผม โอเค เรามาดูที่ ด้านหน้ารถก่อนนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหม้อน้ำนะครับ ดึงออกมาได้ดึงออกมาได้เลย แล้วก็จะเป็นช่องบังคับลมให้ออกนะครับจากฝากระโปรง นะครับ โอ้ยในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ก็ อากาศจะเข้าจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ เสยขึ้นฝากระโปรงเพื่อสร้าง downforce นะครับผม ส่วนช่องด้านข้างซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเอาอากาศที่ ส่วนหนึ่งไปเข้าเบรกส่วนหนึ่งเราเข้าไปเลี้ยงในห้องโดยสาร เพื่อระบายความร้อนของกล่องโมเทค นะครับ แล้วก็ระบายอากาศในห้องโดยสารไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะครับผมที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นระบบ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับของ Bosch Motorsport ซึ่งในรถแข่งส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ทั้งนั้นเลยครับ มาดูตรงนี้นะครับ จะมีปั๊มเบรกสองตัว แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วัดนะครับ แรงดันน้ำมันเบรก เพื่อจะใช้จับการขับของคนขับนะครับ ว่าเบรกเป็นยังไง แล้วก็น้ำหนักสัดส่วนหน้ากับหลังเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับ ตามมาครับ ระบบ aerodynamic ของรถคันนี้นะครับ ก็จะ ถูกออกแบบโดยบริษัทดัลลัสซึ่งอยู่ที่อเมริกานะครับ จะเก่งด้าน aerodynamic แล้วก็ออกแบบให้กับรถแข่งที่แข่งในพวกเลอมัง หรือว่า ซีรีส์ในอเมริกาพวก IndyCar นะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถที่ รถ Cup Car ที่ downforce พอสมควรนะครับ ก็จะมี side diffuser นะครับ แล้วก็ระบายอากาศที่ระบายออกมาจากซุ้มล้อเพื่อลดแรงฉุดนะครับ แล้วก็ระบายลมที่อยู่ในซุ้มล้อด้วยนะครับ ระบายมาทางนี้นะครับ เพื่อที่ไม่ให้เกิด pressure ใน ซุ้มล้อด้านหน้าทำให้เกิดแรงยก คือจะระบายลมออกจากซุ้มล้อทั้งหมด เพื่อที่จะไม่ให้เกิดแรงฉุดแล้วก็แรงยกของรถครับ ตรงช่องนี้นะครับจะเป็น oil cooler ของเครื่องแล้วก็ของเกียร์นะครับรูนี้เข้าไปเป่าเบรกนะ แล้วส่วนอากาศที่เข้าเครื่องก็จะเข้ารูนี้ทั้งหมดครับ โอเคเรามาเปิดฝากระโปรงนี่ครับ โอเค อ่ะถ้าเปิดออกมาก็เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเบาๆโอเค เรามาดูครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ห้าจุดสอง ลิตรของ Huracan เป็นของรถบ้านธรรมดานะครับผมเพียงแต่ว่าอัปเกรดระบบ อี ซี ยู เป็น Motec เอ็ม หนึ่งแปดสอง ครับซึ่งเป็น Direct Injection นะครับผมแล้วก็จะอัปเกรดพวก Airbox ทุกอย่างครับ รถนี่ยังเป็น Catalytic เหมือนรถบ้านทุกประการนะครับผม โอเค ก็จะมีพวก ระบบสายไฟใหม่ที่เขาเน้นว่าให้ service ง่ายถอดเปลี่ยนเครื่องง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไม่เหมือนรถบ้านนะครับแล้วจะมีระบบที่เอาไว้ drain น้ำมันเพราะรถแข่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแข่งเสร็จเขาต้อง drain น้ำมันออกนะครับ ก็จะจำเป็นจะต้องมีระบบ drain น้ำมันเบนซินออกจากทั้งสองถังนะครับแล้วถ้าจะเห็นด้านซ้ายกับด้านขวาของรถตอนนี้ก็จะเป็นระบบถังน้ำมัน safety นะครับซึ่งเป็นของ เอฟ ไอ เอ นะครับ โอเคท่อไอเสียมาดู ท่อไอเสียออกจากเครื่องมาจะผ่าน cat แล้วก็ออกมาเป็นท่อตรงเลยก็จะไม่มีหม้อพักใดๆนะครับเป็นรถแข่งจริงๆ แล้ว หน้าตาของ Body Part ก็ที่บอกว่า Dallas ออกแบบให้ก็จะเป็น สำหรับ Aerodynamic ทั้งหมดนะครับด้านหลังเป็น Diffuser ทำจากคาร์บอนนะครับผมเพื่อสร้าง downforce แล้วก็เพิ่มแรงกดนะครับผมแล้วก็ทำให้ไม่ฉุดอากาศจนเกินไปนะครับ โอเคแล้วก็มี wing ข้างหลังอันก็ใหญ่พอสมควรแต่ว่ายังเล็กกว่ารถ จี ดี สาม นะครับ wing wing แบบคอหงส์หรือว่า swirl neck นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขา ออกแบบมาเพื่อที่จะไม่ให้ขาของ wing เนี่ยไปรบกวนการไหลอากาศด้านใต้ใต้ wing นะครับการที่เขาออกแบบแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้ใช้พื้นที่นะครับด้านท้องด้านล่างของ wing เนี่ยได้เต็มที่ทำให้สร้างแรงกดต่อความยาวเนี่ยได้มากที่สุดเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีกติกาที่ออกมาว่าเฮ้ยความยาวของ wing อ่ะคุณห้ามเกินเท่านี้ความกว้างของ wing ห้ามเกินเท่านี้เขาก็เลยต้องมาเล่นกันตรงนี้แล้วว่าทำยังไงให้ ได้เปรียบที่สุดด้วยไซส์เท่านี้ทำให้เกิด downforce เยอะที่สุดแล้วก็เกิดแรงฉุดน้อยที่สุดก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับส่วนรถ Huracan ที่ไม่เหมือน Cup Car รุ่นอื่นก็คือเขาจะมีตัว Quick Release ของ body นะครับ แค่สามจุดเองเห็นไหมครับ อ่ะสี่จุดนะครับแล้วก็ ดึงออกมาได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรถทั้งคันถ้าเกิดจะ service ภายในห้านาทีทุกอย่างออกหมด แม้กระทั่งประตูเปิดประตูแป๊กแป๊กดึงออกออกได้หมดเลยก็ใกล้เคียง จี ที สาม มากๆแล้วระบบที่เขาใช้ตัวนี้ครับ โอเคเรามาดูในรถ ครับภายในก็มีการหุ้มคอนโซลเป็น Alcantara นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นของ Lambo โดยเฉพาะนะครับ ก็จะต่อเข้ากับระบบ อี ซี ยู ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็จะใช้ Motec ตัวนี้ นะครับผมเป็น Motec ซี หนึ่งแปดห้า นะครับ เป็นจอสีของทาง Motec เอง แล้วก็มีหน้าจอที่ทาง Lamborghini ออกแบบมาให้โดยเฉพาะนะครับผม ระบบทุกอย่างแล้วก็มี keypad ของ Motec ด้วย ซึ่งก็จะสามารถเปิดได้นะครับ เป็นปุ่มอย่างนี้จะไม่มีสวิตช์นะครับ รถรุ่นนี้จะไม่มีระบบเอ่อรีเลย์ที่เป็นเหมือนรถบ้านธรรมดานะครับ จะเป็น <coughs> ใช้ พี ดี เอ็ม นะครับ สามสิบ ของ Motec ทั้งหมด เพื่อที่จะกระจายไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าไปด้านนู้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดู พี ดี เอ็ม เป็นระบบที่เอ่อเอาไว้จ่ายไฟ ใช้ทรานซิสเตอร์ในการจ่ายไฟแทนใช้รีเลย์นะครับ เพราะถ้ากดสวิตช์หรือเปิดไฟหรืออะไรจะไม่มีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่มีฮะมันจะเป็นไฟเข้าเส้นเดียวแล้วก็กระจายออกในทุกสายที่เราสั่ง แล้วก็จะใช้จะเป็น ระบบ แคนบัส หรือว่าเป็นระบบที่เป็นส่งข้อมูลเนี่ย เข้าไปที่ที่กล่องเพื่อที่จะสื่อสารกันว่าให้เปิดไฟหน้านะ ให้เปิดที่ปัดน้ำฝนนะ ให้กระพริบแม้กระทั่งกระพริบไฟเขาก็ใช้เป็นระบบสัญญาณเป็นสายเส้นเดียวที่เชื่อมแม้กระทั่งกล่อง Motec เครื่องหน้าจอพวงมาลัยทุกอย่างครับ Traction Control มีปรับได้หมดนะครับ อยู่บนพวงมาลัยอ่าขอแนะนำบนพวงมาลัยก่อนนะครับ ก็จะมีเรดิโอถ้ากดปุ๊บก็จะเราจะคุยจะมีสายไปสั่งให้วิทยุทำงานนะครับ แล้วก็มี pit speed นะครับ พอกดปุ๊บเขาก็จะเริ่มล็อก speed หกสิบ นะครับ ให้เราวิ่งใน pit ได้นะครับและโดยความเร็วไม่เกินนะครับ แล้วก็เป็นแฟลชไฟหน้านะครับผมก็ยังสั่งที่นี่เลยนะครับ ส่วนเวลาจะเข้าเกียร์หนึ่งก็ต้องกด neutral นะครับ เพื่อที่จะ shift up เกียร์หนึ่งอ่าเมื่อเข้าเกียร์หนึ่งให้ ถ้า ถ้าเกิดอยู่เกียร์ว่างแล้วจะขึ้นเกียร์อื่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่กด neutral ก่อนมันก็จะไม่ทำงาน แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเกียร์ถอยหลัง มีเพจที่ปรับไปหน้าอื่นๆนะครับ ของทาง Motec เป็นหน้าจอ Motec นะครับ ก็จะดูค่าต่างๆ ในการ set up ในการอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ calibrate เกียร์แล้วก็ error ต่างๆของรถนะครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ก็ ฝั่งนี้ก็ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นลมที่มาจากด้านหน้า มาเป่าตัวกล่อง เอ็ม หนึ่งแปดสอง นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ระบายความร้อน ถามว่าทำไมรุ่นนี้ต้องมีลมเป่า เพราะพอมันเป็น direct injection เนี่ย มันใช้กระแสไฟเยอะไปสั่งสั่งเปิดเหมือนพวก common rail เงี้ยครับ แล้วก็ที่เห็นไหมครับ พี ดี เอ็ม สามสิบ นะครับ ตัวนี้ตัวกระจายไฟนะครับ จะเป็นทรานซิสเตอร์ทั้งหมดจะไม่มีรีเลย์เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งไปไม่มีหลวมครับ ตัวนี้จะทำงานแทนระบบแผงฟิวส์ทั้งหมดนะครับ ในรถนะครับ ทั้งดับเพลิงนะครับ โอเค แล้วก็ใช้แบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะครับ โอเค นี่ก็เป็นระบบ cool suit ที่เราใช้นะครับ ก็ที่เหลือก็ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ Motec กับ Lamborghini ร่วมกันสร้างอันนี้ขึ้นมาครับ โอเค ครับก็ตรงนี้เป็นส่วนของล้อหน้านะครับผมก็ใช้ยาง slick นะครับ Pirelli แล้วก็เป็นแม็กสิบแปดนิ้วกว้างสิบข้างหลังสิบแปดนิ้วกว้างสิบเอ็ดนะครับ เป็นเบรกนะครับ Brembo หก pot เป็น pot ใหญ่เป็นลายการ์ตูนนะครับก็จะเป็นของ Racing โดยเฉพาะผ้าเบรกจะหนามากนะครับหนาประมาณเกือบสองเซน แล้วตัวจานเบรกเนี่ย กว้างถึงสามสิบหกเลยแล้วก็โตสามร้อยแปดสิบมิลนะครับผมตัว hub กลางเป็น floating เพราะว่าใช้กับงานที่มีความร้อนสูงนะครับไอตัวนี้มีอายุแค่ สี่พัน กิโลต้องทิ้งแล้วเพราะว่ามันจะหลวมหมดเลยนะครับเนื่องจากการขยายตัวหดของจานตลอดเวลาที่เราทุกครั้งที่เราเบรกปุ๊บจานมันแดงจะขยายตัวเพราะฉะนั้นมันจะเป็นร่องสล็อตอยู่เพราะฉะนั้นมันจะสึกหรอเวลาเราเราใช้งานหนักๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น center hub นะครับเพื่อที่จะช่วยกันเปลี่ยนล้อที่รวดเร็วนะครับ ตัว ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้ค Öhlins นะครับรุ่น ที เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามสิบหก นะครับซึ่งก็จะเป็นปรับสอง way ก็คือปรับ bump แยกกับ rebound นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะครับดีที่สุดจะเป็นสาม way หรือสี่ way จะมีปรับ low speed กับ high speed ด้วยนะครับผมแต่ว่าที่สนามช้างนี่ ยังไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องใช้ถึงขนาดนั้นนะครับเราเลยเราเลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมที่สำคัญปัจจุบันเนี่ยรถแข่งจะต้องมีนะครับทุกคันก็คือระบบ Data Logger นะครับที่จะต้องเก็บข้อมูลการขับของรถทั้งหมด การขับของคนขับการทำงานของเครื่องอุณหภูมิทุกตัวครับ รถคันนี้ก็จะเก็บข้อมูลส่งเข้าไปที่จอ MoTeC แล้วก็ดึงขึ้นออกมาใช้ จะมีประมาณสักประมาณสามร้อยข้อมูลที่ ที่เขาเก็บไว้ให้ครับ โอเค ก็อันนี้ผมจะลองเปิดให้ดูครับ โอเค อันนี้เราก็ต้อง ก็ต้องครับ ก็จะมีสายเสียบนะครับ กับรถนะครับแล้วก็ เสียบออกมา โอเคแล้วก็ พอต่อเสร็จปุ๊บ นะครับโอเค พอต่อเสร็จปุ๊บเราก็เปิดโปรแกรมของหน้าจอ โอเค อ่า อ่าแล้วก็ดูดข้อมูลจากรถออกมาแล้วก็ใช้ในการวิเคราะห์ก็จะมีประมาณสามร้อยพารามิเตอร์แต่ก็จะเลือกใช้อยู่ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับดูความ อุณหภูมิทุกอย่างตอน long run จังหวะเปลี่ยนเกียร์แม้กระทั่งสัญญาณ shift light หรือว่า error ของ เอ บี เอส เขาจะเชื่อมเข้ามา CAN bus ทั้งหมด แล้วก็รายงานเข้ามาเพราะฉะนั้น engineer จะทำงานได้เช็คได้ทุกอย่าง อันนี้ในโหลดข้อมูลมาเสร็จแล้ว เราก็เปิดขึ้นมาโอเค นะครับเปิดขึ้นมาก็จะเป็นกราฟ จะมีหลาย ๆ หน้าเลยนะครับ โปรแกรมนี้เป็นของ Motec เรียกว่า Motec ไอ ทู นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้เอาข้อมูลที่เราดูดขึ้นมาจากรถ เพื่อที่เอามาพอดกราฟเป็นจังหวะต่างๆ โอเค งั้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู อันนี้คือรอบ รอบรอบหนึ่งในสนามช้างนะครับผมจะเห็นว่านี่จะเป็นความเร็ว นะครับ ของล้อนะครับ แล้วก็เป็น คันเร่งที่เราเร่งนะครับ นี่เป็นน้ำหนักเบรกหน้าหลังที่ให้ทราบเนี่ย เราก็จะเอากราฟมาดูว่าจังหวะเบรกเราเป็นยังไงเบรกก่อนเบรกช้า สามารถเช็คได้ว่าเบรกก่อนเบรกช้ากี่เมตรนะครับ จะเป็นระยะนะครับ ซึ่งเราจะดูว่ารอบนี้ที่เราทำเวลาได้ดีเนี่ยแล้วเบรกช้ากี่เมตร เบรกเร็วกี่เมตร แล้วเบรกพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคันเร่งเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บแล้วเรา full throttle ได้เมื่อไหร่ เราก็จะมีการเปรียบเทียบกันดูนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะทำงานพวกกับร่วมกับ จี พี เอส เพื่อที่จะรับสัญญาณว่าครบรอบแล้วนะ ครบรอบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบ่ง sector ได้ด้วยว่าอ่ะ section หนึ่ง section สอง section สาม ในสนาม ช่วงรอบไหนทำเวลาดียังไง ก็จะพอดขึ้นมาเป็นเวลาทั้งหมด ครับผม เป็นเป็นระบบที่มีประโยชน์กับคนขับ แล้วก็ engineer ที่เอาไว้เซ็ตรถมาก ๆ ครับ ก็ถ้าไม่มีตัวนี้คือ ทำงานเหมือนตาบอดเลย ไม่รู้ขับยังไง เพราะว่ามันละเอียดไม่พอวิดีโอที่เราใช้มองในอย่าง GoPro เราติดในรถเนี่ยมันก็ละเอียดไม่พอครับมัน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 จำเป็นและมีความสำคัญในการโค้ชคนขับ แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรถ ที่วิ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับที่ที่สมรรถนะสูงสุดครับ ก็คิดว่าผู้ชมน่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบของรถแข่งเจ้า Lamborghini Hurácan Super Trofeo เป็นอย่างดีนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอจบการรีวิวและแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ